Easy go.
เอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่เกม A3 Still Alive นะครับผมใน part ที่2นะครับใน part นี้นะฮะผมก็จะพูดถึงวิธีการหาอุปกรณ์ระดับโบราณหรือว่าระดับสูงขึ้นไปนะครับว่าเราสามารถหาได้จากไหนกันบ้างนะครับเนื่องจากมี request มาว่าเอ้ยพี่ผมอยากได้อาวุธโบราณเนี่ยที่พี่ใช้ยังไงหายังไงนะครับหรือว่าได้จากไหนนะครับซึ่งอาวุธโบราณชนิดนี้นะครับได้จากการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมของทุกคนเลยที่สามารถลงทะเบียนได้เนาะลงทะเบียนช่วงนั้นเนาะก็จะได้รับมานะครับซึ่งเป็นกล่องสุ่มนะว่าเราจะได้รับอะไรถ้าใครโชคดีก็ได้เป็นระดับอาวุธโบราณหรือว่าอาจจะได้เป็นแบบ ชุดแขนขาประดับต่างหูสายรัดเอวนู่นนี่นั่นไปนะครับก็ไม่แน่นอนนะแต่ถ้าใครสุ่มได้อาวุธโบราณถือว่าโชคดีอย่างมากนะครับผมและอย่างหนึ่งนะครับในระบบเกมนี้นะฮะสามารถตีบวกแตกได้ไม่ยั้งนะครับผมก็คือตีบวกถ้ามันแตกหรือว่าตีบวกแล้วมันล้มเหลวอะอาวุธเราก็จะไม่แตกนะครับและเราสามารถตีได้เรื่อยๆนี่แหละสิ่งที่ผมชอบอย่างมากนะครับเนี่ยเช่นอาวุธโบราณของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลื่อนขั้นนี้ก่อนสัก2ก้อนเนาะเราจะไปตีดูนะฮะ ซึ่งข้อดีอย่างมากเลยที่ผมชอบอย่างมากเนี่ยมีเพิ่มอัตราเนาะตีปุ๊บสมมติว่าผมตีแตกอ้าวไม่แตกเฉยตีต่ออีกรอบหนึ่งอ้าวไม่แตกอีกเดี๋ยว จะมาโชว์ตีแตกทำไมตีติดวะเนี่ยเดี๋ยวจะ2ก้อนนะครับ สมมุติเราตีแตกอย่างเงี้ยนะครับก็คืออาวุธไม่หายหรือว่าสลายไปนะครับก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็คงค่าบวก15ไว้เช่นเดิมนะครับไม่แตกไม่หายอะไรไปก็ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรดีอย่างมากนะครับผม <laughs> เราไม่ต้องไปหาอาวุธที่ระดับเดียวกันแล้วก็ตีบวกให้ใกล้เคียงกันแล้วมาซ่อมอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการระบบที่ง่ายอย่างมากเลยนะครับผมในโซนตีบวกเนาะเดี๋ยวเรามาพูดถึงอาวุธระดับโบราณหรือว่าอาวุธระดับสูงขึ้นไปที่เราสามารถหาได้นะครับอันดับแรกนะครับเราสามารถหาได้จากกิจกรรมนะครับกิจกรรม login 7วันนี่แหละหรือว่าทำ quest 7วันนะครับระยะเวลากิจกรรมอยู่13วันนะครับแล้วก็วันเวลาอยู่ที่7วัน ซึ่งเมื่อเราทำไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ถ้า100เนี่ยเราจะได้กล่องสุ่มอาวุธระดับวีรชนเลเวล60นะครับผมก็คือว่าเราต้องเลเวล60ถึงเราสามารถใช้อาวุธพวกนี้ได้นะฮะแล้วก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันจะเป็นของ80ถึงเราจะสามารถใช้ได้นะครับอันนี้เราก็สามารถได้จากการทำ quest พวกนี้ไปนะครับที่ง่ายที่สุดนะครับผมหรือว่ามาอีกวิธีหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมนี่ก็คือมาตรง พ่อค้าแยกส่วนผลิตนะครับผมนี่ตรงพ่อค้านี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับผม ทำการแยกส่วนเพื่อรับ Mana Stone นะครับผม Mana Stone นี้เราสามารถหาได้จากการแยกอุปกรณ์ก็ได้นะครับหรือว่าเราสามารถหาได้จาก NPC นะครับ การผจญภัยทั่วไปพิเศษอื่นๆนะครับแล้วก็ร้านค้านะครับเราสามารถได้รับ Mana Stone ได้หลากหลายช่องทางนะครับผมยิ่งเรามี Mana Stone เยอะจะเป็นข้อดีอย่างมากเลยนะครับผมซึ่ง Mana Stone นี้เราจะสามารถนำมาสุ่มอุปกรณ์ระดับต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นระดับโบราณขึ้นไป นะครับผมมันจะอยู่ในระดับเลเวล100นะฮะนี่นะครับในระดับโบราณเลเวล100ที่สามารถใช้ได้นะครับและในการสุ่มระดับโบราณนี้ยังมีโอกาสได้รับ วีรชนม่วงส่องแสงนะครับซึ่งเป็นโอกาสได้รับนะไม่ได้การันตีว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมช่วงระยะเวลาก่อนที่เราจะถึงเลเวลขั้น100เนี่ยเราก็สามารถสะสม Mana Stone ได้เยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวผมลองมาสุ่มให้ดูนะครับซึ่งผมขอเป็นเลเวลเท่าไหร่ดี เลเวล30มันเป็นสีฟ้าน่ะผมไม่อยากได้สีฟ้าเอาเป็นเลเวล40แล้วกันผมใกล้ถึงละ ซึ่งเอาเป็นเสื้อนะครับสุ่มไป1ครั้ง อันนี้คือได้เป็นสีฟ้านะครับ เห็นไหมสีฟ้าสีเขียว ก็คือถ้าจะได้มันจะขึ้นแสงนะครับ เดี๋ยวเราสุ่มสัก10รอบแล้วกัน เดี๋ยวผมหาใหม่ก็ได้นะครับมาเขาเรียกว่า Mana Stone หาค่อนข้างง่ายนะฮะ กดไปนะครับ ได้สีม่วงมาไหม10 ครั้ง ปึ้ง โอเค ได้มา1ชิ้นนะครับ เปิดไป แล้วก็มาลุ้นตัวนี้ปุ๊บ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เราก็จะได้ของ เสื้อสีม่วงมานะครับผม วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับผม ก็สามารถสะสม Mana Stone แล้วมาสม Mana Stone นี้อาจจะคุ้มที่สุดนะครับ ช่วงแรกๆก็เก็บเวลไปก่อนนะฮะ อาจจะ ใส่อาวุธหรือว่าประดับจากพวกเซตของ monster ที่ drop ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู option เสื้อดีกว่านะครับ นี่เลเวล40 นะครับ ตรวจสอบไปเลย ซึ่งได้พลังโจมตีมาอยู่ที่ประมาณ 1,200 นะครับ SP 2 ขึ้นมา 32 59 ที่เราใส่เพิ่มไป อันนี้คือยังไม่บวกเนาะ อันนี้บวก 12 เดี๋ยวเราค่อยเอาวันนี้มาบวกต่อได้เช่นเดียวกันนะครับผม จริงๆถ้าอยากจะได้คุ้มจริงๆก็ค่อยทำเป็นพวกประดับวิรชนส่องแสงไปเนี่ย ผมว่าจะคุ้มค่าที่สุดนะครับผม นี่ดาบผมสีเขียวแล้ว นะครับ ส่วน อันอื่นนะครับ อันนี้คือสำหรับสายฟรีนะ ถ้าสายเติมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม คนละเรื่องเลยนะครับสำหรับสายเติม อันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายที่สุดนะครับ ที่ผมใช้ในการ หานะครับผม งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บเลเวลกันต่อนะครับผมว่าวันนี้ผมอยากได้เลเวลสักประมาณ 60 นะครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะรีบพยายามเก็บให้เร็วที่สุดนะครับ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe ไม่ให้พลาดคลิปของผมด้วยละกัน แล้วไปเจอกันใน part ต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ